เมื่อประวัติศาสตร์เร่งความเร็วมันไม่เคยรอให้ใครอนุญาตปี สองพันยี่สิบห้า กำลังกลายเป็นช่วงเวลาที่เส้นแบ่งเดิมของสงครามถูกลบเลือนอย่างรวดเร็วสิ่งที่เกิดขึ้นกับมอสโกไม่ใช่เพียงข่าวการโจมตีตามรอบข่าวค่ำแต่มันคือสัญญาณเตือนที่ดังชัดว่าโครงสร้างพื้นฐานของอำนาจกำลังสั่นคลอนพร้อมกันทั้งในสนามรบและนอกสนามรบ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดขอเชิญทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องและอยู่กับเราไปจนถึงท้ายรายการเพื่อไม่พลาดทุกช่วงสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ การโจมตีที่พุ่งถึงเมืองหลวงของรัสเซียไม่ได้มีความหมายเชิงยุทธวิธีเพียงอย่างเดียวแต่มันกระแทกเข้าใส่แก่นของเรื่องเล่าเชิงการเมืองที่ถูกสร้างและปกป้องมานานหลายปีมอสโกถูกวางภาพ ให้เป็นศูนย์กลางที่ปลอดภัยควบคุมได้และไม่อาจถูกแตะต้องเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความมั่นคงและความต่อเนื่องของรัฐ แต่เมื่อสัญลักษณ์นั้นถูกแตะแม้เพียงชั่วขณะผลกระทบก็แผ่ขยายไกลกว่าความเสียหายทางกายภาพคำถามสำคัญไม่ใช่ว่าเสียหายมากแค่ไหนแต่คือความไม่เชื่อที่มันสร้างขึ้นกว้างเพียงใดหากศูนย์กลางยังไม่ปลอดภัยคำสัญญาเรื่องการควบคุมอย่างสมบูรณ์ก็เริ่มฟังดูว่างเปล่า ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจักรวรรดิไม่ได้ล่มสลายเพราะพ่ายแพ้ภายนอกเท่านั้นแต่เพราะความขัดแย้งภายในที่ไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไปการโจมตีมอสโกในปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เหตุการณ์โดดเดี่ยวแต่มันคือรอยร้าวในภาพลวงตาของความคงทน เมืองหลวงไม่ใช่แค่ศูนย์บริหารแต่มันคือเวทีทางการเมืองการโจมตีที่เกิดขึ้นส่งสาร พร้อมกันไปถึงประชาชนภายในประเทศรัฐบาลต่างชาติตลาดการเงินและนักวางแผนทางทหารความไม่แน่นอนถูกฉีดเข้าไปในพื้นที่ที่ความแน่นอนเคยเป็นเงื่อนไขหลักของความชอบธรรม อำนาจในโลกยุคใหม่ไม่ได้พึ่งพากำลังเพียงอย่างเดียวแต่มันยืนอยู่บนการรับรู้เมื่อการรับรู้นั้นเริ่มแตกร้าวความสงสัยการตั้งคำถาม และแรงต้านก็เริ่มก่อตัวนี่คือจุดเปลี่ยนของการสนทนาจากตัวเลขความเสียหายไปสู่คำถามที่อันตรายยิ่งกว่าว่าความเชื่อมั่นได้พังทลายลงไปไกลแค่ไหน หากศูนย์กลางอำนาจยังสามารถถูกโจมตีได้แนวคิดเรื่องความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ก็แทบไม่เหลือความหมายใดอีกต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่เกิดขึ้นกับมอสโกได้ทำลายภาพลวงตานั้นอย่างชัดเจน เพราะเมื่อหัวใจของอำนาจถูกแตะต้องแม้เพียงครั้งเดียวความมั่นใจที่ถูกสร้างมานานก็เริ่มสั่นคลอนในทันที เมืองหลวงไม่ใช่เพียงศูนย์กลางการบริหารแต่มันคือเวทีทางการเมืองที่ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงพลังความมั่นคงและการควบคุมการโจมตีที่เกิดขึ้นในมอสโกจึงไม่ใช่เหตุการณ์เชิงพื้นที่หากแต่เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่ส่งสารพร้อมกันไปยังหลายฝ่ายทั้งประชาชนภายในประเทศรัฐบาลต่างชาติตลาดการเงินและโครงสร้างทางทหาร ในโลกการเมืองสมัยใหม่อำนาจไม่ได้ยืนอยู่บนกำลังเพียงอย่างเดียวแต่มันพึ่งพาการรับรู้และความเชื่อมั่นเป็นหลักเมื่อการรับรู้นั้นเริ่มแตกร้าวพลังของรัฐก็ถูกตั้งคำถามทันทีสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่แรงระเบิดแต่คือความไม่แน่นอนที่มันสร้างขึ้นความไม่แน่นอนที่แพร่กระจายเร็วกว่าคำอธิบายอย่างเป็นทางการ เมื่อภาพของความปลอดภัยถูกทำให้พร่าเลือนความสงสัยย่อมตามมาประชาชนเริ่มตั้งคำถามที่ก่อนหน้านี้ถูกกดทับไว้ความแข็งแกร่งของรัฐอยู่ตรงไหนการประเมินความเสี่ยงผิดพลาดหรือไม่และยังมีจุดใดอีกที่อาจเปราะบางคำถามเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องถูกประกาศดังๆแต่พวกมันค่อยๆก่อตัวในความคิดของสังคม นี่คือจุดที่การสนทนาทางการเมืองเปลี่ยนทิศจากการพูดถึงความได้เปรียบและการควบคุมไปสู่การถกเถียงเรื่องขีดจำกัดและความสามารถที่แท้จริงเมื่อศูนย์กลางถูกแตะต้องภาพของอำนาจที่เคยดูมั่นคงก็เริ่มเผยให้เห็นรอยร้าว และรอยร้าวนั้นเองที่ทำให้ทั้งภายในและภายนอกต้องมองรัฐในมุมใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สงครามสามารถดำเนินต่อไปได้ยาวนานเพราะมันถูกแยกออกจากชีวิตประจำวันทั้งในเชิงภูมิศาสตร์และอารมณ์เมื่อความรุนแรงอยู่ไกลมันง่ายต่อการจัดการความไม่พอใจและรักษาความเป็นเอกภาพของชาติแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า การโจมตีที่พุ่งถึงเมืองหลวงได้ทำลายระยะห่างนั้นลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อศูนย์กลางอำนาจถูกแตะต้องสงครามไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปมันกลับมาถึงบ้านอย่างน้อยในเชิงจิตวิทยาความรู้สึกว่าผู้ตัดสินใจอยู่ห่างจากผลลัพธ์เริ่มเลือนหายชั้นป้องกันที่เคยแยกผู้นำออกจากผลกระทบของการตัดสินใจก็ถูกทำให้บางลงอย่างเห็นได้ชัด อำนาจทางการเมืองตั้งอยู่บนความเชื่อพื้นฐานข้อหนึ่งคือผู้นำสามารถปกป้องหัวใจของประเทศได้เมื่อความเชื่อนั้นเริ่มสั่นคลอนความภักดีของสังคมก็เปลี่ยนรูปจากสิ่งที่เคยเป็นอัตโนมัติกลายเป็นเงื่อนไขที่ต้องพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้คนไม่ได้หันหลังให้รัฐในทันทีแต่พวกเขาเริ่มชั่งน้ำหนักเริ่มตั้งคำถาม และเริ่มประเมินต้นทุนของการสนับสนุน การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่จำกัดอยู่ภายในประเทศบนเวทีระหว่างประเทศผลสะเทือนก็ชัดเจนเช่นการพันธมิตรและคู่แข่งต่างปรับมุมมองใหม่รัสเซียถูกทดสอบในภาพลักษณ์ของการควบคุมสถานการณ์ขณะที่ยูเครนส่งสัญญาณว่าความไม่สมมาตรไม่ได้หมายถึงความไร้พลัง สิ่งที่ยูเครนแสดงให้เห็นคือจินตนาการเชิงยุทธศาสตร์สามารถทดแทนความเหนือกว่าดั้งเดิมได้เทคโนโลยีข่าวกรองและความแม่นยำกลายเป็นตัวคูณพลังที่ทำให้แม้แต่สัญลักษณ์ที่ถูกปกป้องอย่างแน่นหนาก็ไม่อาจปลอดภัยอย่างที่เคยเชื่อ เมื่อสงครามสูญเสียระยะห่างผลกระทบทางการเมืองจะรุนแรงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมันบังคับให้สังคมเผชิญหน้ากับความจริงโดยตรงนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตำแหน่งของการสู้รบแต่คือการเปลี่ยนเงื่อนไขของความยินยอม และเมื่อเงื่อนไขนั้นเปลี่ยนอำนาจก็ไม่อาจดำรงอยู่ในรูปแบบเดิมได้อีกต่อไป ภาษาทางการเมืองไม่เคยเป็นเรื่องบังเอิญทุกคำที่ถูกเลือกทุกน้ำเสียงที่ถูกใช้ล้วนสะท้อนการคำนวณภายในอย่างรอบคอบในปี สองพันยี่สิบห้า การที่คำว่าการร่นถอยเริ่มปรากฏในบริบทของมอสโกจึงไม่ใช่รายละเอียดเล็กน้อยแต่มันคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าบางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว รัฐที่เชื่อว่าตนเองกำลังชนะจะไม่พูดถึงการถอยพวกเขาจะพูดถึงความมุ่งมั่นความอดทนและแรงส่งของชัยชนะเมื่อถ้อยคำเปลี่ยนจากการเดินหน้าไปสู่การลดบทบาทนั่นหมายความว่าการประเมินต้นทุนและความเสี่ยงภัยในได้เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ การปรากฏของแนวคิดเรื่องการร่นถอยบ่งชี้ว่า กลยุทธ์ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแต่เริ่มถูกกำหนดโดยข้อจำกัด ความจริงเริ่มเข้ามาแทนที่สมมติฐานเดิมและความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ถูกทดสอบจากหลายทิศทางพร้อมกัน แรงกดดันสะสมไม่ได้มาจากสนามรบเพียงอย่างเดียว ในเชิงทหารสงครามที่ยืดเยื้อทำให้กำลังพลอาวุธ และขวัญกำลังใจถูกกัดกร่อนอย่างต่อเนื่อง ในเชิงเศรษฐกิจงบประมาณสงครามแข่งขัน โดยตรงกับเสถียรภาพภายในประเทศทรัพยากรถูกเบี่ยงออกจากการพัฒนาไปสู่การประคองสถานการณ์ ในเชิงการเมืองผู้นำต้องเผชิญกับสังคมที่รับรู้ถึงแรงกดดันมากขึ้นค่าครองชีพความไม่แน่นอน และความเหนื่อยล้าของสาธารณชน เริ่มกลายเป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คำว่าการร่นถอย ในบริบทนี้จึงไม่ใช่การแสวงหาสันติภาพอย่างมีคุณธรรมหากแต่เป็นสัญญาณของสมดุลที่เปราะบางระหว่างการควบคุมกับความโกลาหล เมื่อวัตถุประสงค์เชิงรุกเริ่มถูกลดทอนเป้าหมายเดิม ก็ถูกตีความใหม่ จากความทะเยอทะยานขยายอำนาจกลายเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองอย่างจำกัดนี่ไม่ใช่การปรับตำแหน่งทางทหารธรรมดาแต่มันคือการยอมรับโดยในว่าสมมติฐานตั้งต้นของสงครามไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงอีกต่อไป ทุกสงครามเริ่มต้นด้วยการคาดการณ์เรื่องระยะเวลาความต้านทานและความแข็งแกร่ง ทางเศรษฐกิจแต่เมื่อถ้อยคำเปลี่ยนความจริง ก็เริ่มบีบให้ผู้นำต้องเลือกระหว่างการยกระดับที่เสี่ยงต่อเสถียรภาพภายในหรือการปรับใหม่ที่เสี่ยงต่อความน่าเชื่อถือภายนอกและนั่นคือจุดที่อำนาจเริ่มถูกจำกัดด้วยตัวมันเอง เมื่อความรุนแรงข้ามออกจากแนวหน้าและเคลื่อนเข้าสู่ดินแดนหลักของรัฐธรรมชาติของสงครามย่อมเปลี่ยนไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่อาจถูกมองว่าเป็นเพียงการขยายพื้นที่การสู้รบแต่มันคือการแตกหักทางจิตวิทยาและการเมืองที่ลึกซึ้ง ก่อนหน้านี้สงครามถูกวางกรอบว่าเป็นสิ่งที่ถูกควบคุมอยู่ภายนอกและสามารถจัดการได้จากระยะไกลการเล่าเรื่องนี้ช่วยให้รัฐรักษาความยินยอม และลดแรงต้านภายในแต่เมื่อการโจมตีเกิดขึ้นใกล้กับดินแดนแกนกลางกรอบนั้นก็พังทลายลงอย่างรวดเร็วภาพของสงครามที่ถูกกักไว้ข้างนอกไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไป พรมแดนไม่ใช่เพียงเส้นบนแผนที่แต่มันคือคำมั่นสัญญาว่ารัฐสามารถปกป้องอาณาเขต และประชาชนของตนได้เมื่อคำมั่นนั้นถูกตั้งคำถามแม้เพียงบางส่วนความไม่มั่นคงก็แพร่กระจายเร็วกว่าคำอธิบายอย่างเป็นทางการความรู้สึกไม่ปลอดภัยเริ่มซึมเข้าสู่สังคมในระดับที่รัฐควบคุมได้ยากขึ้นเรื่อยๆสงครามในจุดนี้ไม่ใช่เรื่องนามธรรมอีกต่อไปมันเริ่มกลายเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยกิจวัตรที่ถูกรบกวนและการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันทำให้ประชาชนรับรู้ถึงความเสี่ยงโดยตรงรัฐไม่ได้ขอความอดทนอีกต่อไปแต่กำลังเรียกร้องให้ยอมรับความไม่แน่นอน เพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้รัฐจำเป็นต้องโอนทรัพยากร จำนวนมากไปสู่การป้องกันภายในประเทศการเฝ้าระวังการเตรียมพร้อมฉุกเฉินและการรักษาความมั่นคงภายในกลายเป็นภารกิจ เร่งด่วนการเปลี่ยนทิศทางนี้ทำให้เห็นชัดถึงการแลกเปลี่ยนที่เคยถูกซ่อนอยู่การปกป้องภายในต้องแข่งขันกับการดำเนินการในพื้นที่อื่น การยอมรับโดยในว่าต้องเสริมการป้องกันภายในคือการยอมรับว่าการควบคุมกำลังเผชิญแรงกดดันและเมื่อการยอมรับนี้เกิดขึ้นมันย่อมส่งผลต่อความคาดหวังของทั้งผู้สนับสนุนและผู้ตั้งคำถาม ในระดับนานาชาติการยกระดับภายในพรมแดนส่งสัญญาณความไม่แน่นอนที่รุนแรงขึ้น พันธมิตรเริ่มระมัดระวังคู่แข่งทดสอบขอบเขต และผู้เล่นที่เป็นกลางประเมินสถานการณ์ใหม่ ความเปราะบางที่รับรู้ได้เชิญชวนให้เกิดการคำนวณจากภายนอก การยกระดับเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ความขัดแย้งชัดเจนขึ้น แต่มันทำให้ทิศทางของมันคาดเดาได้ยากกว่าเดิม และในความไม่แน่นอนนั้นเองวิกฤตการควบคุมก็เริ่มเผยตัวอย่างชัดเจนที่สุด ผลกระทบทางเศรษฐกิจของสงครามไม่ปรากฏขึ้น พร้อมเสียงระเบิดแต่มันกัดกินอย่างเงียบงัน และยาวนานกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า แรงกดดันทางเศรษฐกิจที่สะสมมาหลายปีเริ่มกลายเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปการคว่ำบาตรและการใช้จ่ายทางทหารอย่างต่อเนื่องได้บ่อนทำลายฐานเศรษฐกิจจากภายใน สัญญาณแรกที่ประชาชนรับรู้ได้ไม่ใช่รายงานเชิงเทคนิคแต่คือเงินเฟ้อราคาสินค้าจำเป็นขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่รายได้ไม่สามารถไล่ตามทันได้ค่าครองชีพที่พุ่งเร็วกว่าเงินเดือนทำให้ความอดทนของสังคมค่อยๆถูกกัดกร่อนแม้จะไม่มีการต่อต้านอย่างฉับพลันแต่ความไม่พอใจกำลังก่อตัวอย่างเงียบๆทรัพยากรของรัฐถูกเบี่ยงเบนไปสู่ความต้องการของสงครามโครงสร้างพื้นฐานการบำรุงรักษาและบริการสาธารณะถูกลดความสำคัญลงถนนระบบพลังงานและสวัสดิการพื้นฐานต้องรอคิวขณะที่งบประมาณจำนวนมากถูกดูดซับไปกับความมั่นคงรัฐอาจเรียกสิ่งนี้ว่าการเสียสละชั่วคราวแต่ภายใต้ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมาตรการชั่วคราวมักกลายเป็นสภาพถาวร ตลาดแรงงานเผชิญแรงกดดันอีกชั้นหนึ่งการระดมกำลังการย้ายถิ่น และความไม่สมดุลทางประชากรทำให้แรงงานโดยเฉพาะแรงงานทักษะสูงลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อแรงงานหายไปผลิตภาพก็ลดลงการเติบโตชะลอตัวและภาระตกอยู่กับผู้ที่ยังคงทำงานอยู่ ภาคธุรกิจตอบสนองด้วยการลดการลงทุนบางแห่งชะลอการขยายบางแห่งปิดตัวลงโดยสิ้นเชิงวงจรการหดตัวเริ่มทำงานเศรษฐกิจไม่สามารถวางแผนระยะยาวได้อีกต่อไปแต่ต้องปรับตัวแบบวันต่อวันเพื่อความอยู่รอดการแยกตัวจากระบบการค้าโลกยิ่งทำให้ปัญหานี้รุนแรงขึ้นช่องทางการนำเข้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมถูกจำกัดต้นทุนสูงขึ้นประสิทธิภาพลดลง เมื่อเวลาผ่านไปความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจถูกกัดกร่อนตลาดการเงินตอบสนองต่อความไม่แน่นอนด้วยความระมัดระวังเงินทุนมองหาที่หลบภัยมากกว่าการลงทุนความคิดเชิงกลยุทธ์ถูกแทนที่ด้วยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เมื่อความยากลำบากกลายเป็นสิ่งที่มองเห็นและรู้สึกได้ในชีวิตประจำวันมันจะไม่ใช่เพียงฉาก หลังอีกต่อไปแต่กลายเป็นแรงขับเคลื่อนทางการเมืองที่ทรงพลังเงียบแต่ต่อเนื่องและยากจะควบคุม ในปี สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสงครามสมัยใหม่ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยขนาดของกองทัพหรือปริมาณอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกนิยามใหม่ด้วยความสามารถในการปรับตัวความแม่นยำและการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดอำนาจ ในสนามรบจึงไม่ใช่เรื่องของปริมาณแต่เป็นเรื่องของประสิทธิภาพ ตลอดช่วงเวลาที่เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่า ในเชิงวัตถุยูเครนถูกบีบให้เรียนรู้และพัฒนาอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีข่าวกรอง และการประสานงานแบบเรียลไทม์กลายเป็นเครื่องมือหลักในการขยาย ตะกองกำลังเชิงกลยุทธ์ การโจมตีที่ท้าทายสมมติฐาน เรื่องระยะทางและความปลอดภัยบังคับให้อีกฝ่าย ต้องกระจายทรัพยากรป้องกันพื้นที่มากขึ้น และแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสนับสนุนจากนานาชาติมีบทบาทสำคัญแต่ไม่ใช่ในเชิงสัญลักษณ์ความช่วยเหลือ จะมีความหมายก็ต่อเมื่อสามารถถูกดูดซับปรับใช้และแปลงเป็นความสามารถในการปฏิบัติการได้จริงสิ่งที่ยูเครนพิสูจน์คือโครงสร้างการบังคับบัญชาและวัฒนธรรมการเรียนรู้ภายใต้แรงกดดัน สามารถเปลี่ยนการสนับสนุนให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ทุกการปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จช่วยเสริมความน่าเชื่อถือของยูเครน ในสายตานานาชาติ มันย้ำว่าการลงทุนให้ผลตอบแทนและกระตุ้นให้พันธมิตรยังคงมีส่วนร่วมขณะเดียวกัน ก็ทำให้การคำนวณของฝ่ายตรงข้ามซับซ้อนขึ้นความไม่แน่นอนกลายเป็นต้นทุนที่แพงเพราะมันบังคับให้ต้องตั้งรับอย่างถาวรเพิ่มการเฝ้าระวังและยืดขอบเขตการวางแผนออกไป อิทธิพลของตะกองกำลังเชิงกลยุทธ์ไม่ได้จำกัด อยู่ในมิติทางทหารมันส่งผลทางจิตวิทยาอย่างลึกซึ้งภายในสังคมยูเครนมันสร้างความรู้สึกของการควบคุม และความยืดหยุ่นต่อต้าน เรื่องเล่าที่มองว่าความพ่ายแพ้เป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับฝ่ายตรงข้ามมันบ่อนทำลายความมั่นใจ และเปิดพื้นที่ให้เกิดความสงสัย เมื่อความมั่นคงและความเป็นธรรมถูกตั้งคำถามความชอบธรรมทางการเมืองย่อมถูกกัดกร่อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เปลวไฟในเมืองหลวงอาจเป็นภาพที่สะดุดตาแต่ความร้อนแรงที่แท้จริงกำลังก่อตัวอยู่ใต้ผิวเศรษฐกิจภายในสังคม และในสัญญาที่รัฐให้ไว้กับประชาชน บทสรุปของภาพทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวสงครามไม่ใช่ทางออกของความล้มเหลว เชิงระบบแต่มันคืออาการของมัน และเมื่ออาการถูกเปิดเผยอย่างต่อเนื่องอำนาจที่ตั้งอยู่บนการปฏิเสธ และความเหลื่อมล้ำก็ยิ่งเปราะบางกว่าที่เคยเป็น